พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi A8 ทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi เอ แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
ผู้นำเขาเนี่ยชัดเจนก็คือมิสเตอร์โตลัมเนี่ยที่เข้ามาในดำรงตำแหน่งเมื่อปีที่แล้วและคงจะดำเนินแล้วปีนี้จะมันจะมีเลือกตั้งของพรรคคอมมิวนิสต์รายใหญ่และเพื่อต่ออายุอีกห้าปี คุณโตลัมก็คงน่าจะอยู่แล้วก็คุมประเทศเป็นผู้นำของประเทศเวียดนามอย่างน้อยอีกห้าปีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องการ ทำประเทศเขาให้เป็นพวก high income อ่ะเพราะฉะนั้นการที่จะเป็น high income ได้เนี่ยเขาทำต้องสร้าง ecosystem ทุกอย่างเลยลดค่าใช้จ่ายลดอะไรที่ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาประกาศออกมาเลยตู้มเลยนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วอะครับ ว่า เขามีข้าราชการอยู่สองล้านสองแสนคนที่รับเงินเดือนจากรัฐอยู่ จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในห้าปี นะครับและตัวนี้
อืม
งบประมาณประเทศเขาปีปีหนึ่งที่ปัจจุบันเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปจ่ายเงินเดือนอะไรพวกนี้เขาจะลดลง แล้วเขาจะเอาเงินพวกนี้ไปทำอะไรครับจะไปเพิ่มเป็นงบลงทุนซึ่งงบลงทุนเขาเนี่ยโอ้โหโปรเจกต์เขามหาศาลเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แต่ตัวนี้ผมบอกเลยเขากล้าทำมากๆนะครับเพราะ Ministry อ่าเขาเรียกอะไรกระทรวงของเขาเนี่ยจากเดิมที่มียี่สิบสองแห่งอ่ะจะโดนยุบไปห้าแห่งเหลือสิบเจ็ด นะครับผมยกตัวอย่างคืออะไรกระทรวงที่มันทำงานซ้ำซ้อนกันอย่างเช่นกระทรวง Planning and Investment คืออนุมัติการลงทุนการอะไรพวกนี้จะรวมเข้ากับ เอ็ม โอ เอฟ ไปเลย Ministry of Finance นะครับ Ministry of Construction เนี่ยจะรวมกับ Ministry of Transportation ไปเลยซึ่งซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันกระทรวงแรงงานเนี่ยถูก merge เข้าไปในกระทรวงมหาดไทย นะครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ก็จะ merge กับกระทรวงคมนาคม เนี่ย พอ merge กันอย่างเงี้ยนะครับผมก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ลดแสนเดียวนะสี่แสนครับ
อื้อฮื
แล้ว
อ
แล้วแล้วเขาบอกเขาตั้งงบมาเลยนะครับว่า เขาจะใช้งบ สองหมื่น ล้านในในสามปีนี้เพื่อ lay off ผมก็ไปคุยกับข้าราชการเวียดนามนะครับที่ผมรู้จักเขาก็บอกเลยอายุห้าสิบห้าตอนนี้มี early retire package ออกมาหมดเลย นะครับและที่สำคัญผมยกตัวอย่างนะขนาด
อืม
State Bank เวียดนามแบงก์ชาติเนี่ยที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่ในการ merge นะ คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แบงก์ชาติปกติเนี่ยเขาจะมีสาขาสิบหกสาขาเอ้ยหกสิบสองสาขาทั่วทุกทุกจังหวัดเวียดนาม นะครับ ภายใน quarter หนึ่งปีนี้จะลดเหลือสิบห้าสาขา คุณคิดดูนี่โอ้ยตอนนี้ทุกคนกำลังวุ่นกันหมดเลยเพื่อเพื่อจัดงานใหม่ระบบใหม่หมดเลยนะครับแล้วตัวนี้ก็คือจะต้องรายงานผลต่อเขาจะมีการ working committee เนี่ยมามามาติดตามทุกอาทิตย์สองอาทิตย์เลยว่าเป็นไปตามแผนหรือเปล่า นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเอ่อ ถ้าเขาทำได้เนี่ยงบลงทุนของเขาเนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับงบลงทุนของประเทศปัจจุบันเนี่ยจะมีแค่ปัจจุบันเนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ของ จี ดี พี นะ ตัวนี้ถ้าเกิดเขาสามารถทำได้เนี่ยเขาบอกเลยงบลงทุนไม่ว่าจะ เอฟ ดี ไอ เอกชนราชการเนี่ย เขาตั้งเป้าว่าเขาจะต้องมีงบลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในอนาคตนะครับ โอ้ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นี่มันสร้าง infrastructure มหาศาลนะจริงๆเขาก็มีแผนเรื่อง infrastructure ออกมาเยอะมากนะครับ ถ้าถ้าถ้าคุณตามข่าวเขาจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วนะ อ่า แล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยจริงๆเนี่ยมัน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 มีแผนแล้วตั้งแต่มันมีแผนตั้งแต่ก่อนปีสองพันสิบหกแล้วแล้วเกิดฟุกุชิมะคุณจำได้ไหมแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นเขาแล้วเขาก็กลัวว่าเอ้ยถ้าเกิดเขาสร้างต่อเดี๋ยวเกิดมีปัญหาเนี่ยเขาก็เลย
อ๋อ
scrap ไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเขาทำไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคุณเพราะอะไรเขาไปเลือก location มาหมดแล้วอยู่ที่จังหวัดนินถวนอยู่ตะวันออกเฉียงใต้ของเวียดนาม นะครับซึ่งเขาเรียก location ไปแล้วตอนนั้นเขาจะสร้าง สี่พัน เมกะวัตต์ อันนึงเป็นเทคโนโลยีญี่ปุ่นอันนึงเป็นเทคโนโลยีรัสเซียแล้วเขาส่งคนเนี่ย engineer ของการไฟฟ้าเนี่ยไป train หกสิบกว่าคน train กลับมาหมดแล้วแล้วบอกว่ายกเลิกโปรเจกต์ไปตอนนี้เขาเอามาปัดฝุ่นเพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้จะเร็วมากเลยเพราะอะไรครับเขาจะสร้างปีหน้าเลย เริ่มสร้างปีหน้าและเสร็จภายในห้าปีเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือเขาจะใช้ location เดิมไงครับเพราะเขา location เขาศึกษาไปหมดแล้วและ engineer คนเดิมเขาก็ไป refresh ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปเร็วมากแล้วแล้วที่สำคัญถ้าคุณตามข่าวเนี่ยใครเพิ่งมาเวียดนามเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ นายกรัฐมนตรีรัสเซียครับแล้วมากับใครครับมากับ ซี อี โอ ของบริษัทโรสตอมซึ่งเป็นผู้ อ่าเขาเรียกโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของของรัสเซียครับแล้วมาทำอะไรครับ อันแรกคือมาฉลองความสัมพันธ์ครบรอบเจ็ดสิบห้าปีระหว่างเวียดนามกับรัสเซีย และจริงๆเนี่ยก็คือมาเซ็นสัญญาว่ารัสเซียเนี่ยจะถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ train ให้เวียดนามเพื่อจะเริ่มสร้างโรงไฟฟ้า นิวเคลียร์ตัวนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรทำไมเขาต้องสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ครับเพราะถ้าเราดูตามแผนการไฟฟ้าของเขานะครับ พี ดี พี แปด เนี่ย เขาต้องเปลี่ยนเป็น renewable energy เกือบทั้งหมดเลยภายในปี สองพันห้าสิบ ลง ลง coal fire เนี่ยต้องยกเลิกหมดเลย แล้ววันนี้ถ้าดูค่าไฟเวียดนามนะครับ แปดจุดห้า เซนต์ต่อกิโลวัตต์อาวเนี่ยที่ที่เขาชาร์จอยู่ในประเทศเนี่ย ถ้าคือตามแผน พี ดี พี แปด เนี่ยเขาเขาจะต้องเปลี่ยนเป็น แอล เอ็น จี อีกหลายหมื่นเมกะวัตต์แต่ แอล เอ็น จี วันนี้ถ้านำเข้าอ่า แอล เอ็น จี เข้ามาเนี่ย ไปปั่นไฟเนี่ยนะครับ ต้นทุนยังต้องไม่ต่ำกว่าสิบเซนต์แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ขาดทุน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมคิดว่าตัวนี้แหละที่เขาต้องสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็เพื่อ จะคงค่าไฟให้ไม่สูง ประเทศจะได้มี competitiveness นะครับแล้วอันนี้ก็แค่มาต่อยอดจากของเดิมที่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  pending ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะเกิดเร็วๆนี้แหละครับแล้วแล้วก็บอกเลยว่า อี วี เอ็น การไฟฟ้าเวียดนามจะเป็น developer แล้ว ไซส์ของมันเนี่ยจะเป็น smaller size นะครับ เนี่ยโหมาไวมากเลย
อืมอืมมามาเป็นเซตนะครับมาเป็นชุดเลยนะฮะ
มาเป็นซีรีส์ ครับ
เออ
แล้วแล้วนอกจากนั้นนะในในระหว่างประชุมของอ่า press ไอ้ Prime Minister รัสเซียนะเขาเขายื่นอะไรเข้าไป โอ้สนุกมากเลยในใน media ที่เมืองไทยไม่ได้ออก เขาจะขอเป็นตัวแทนนะครับ จะขอให้ propose ให้เวียดนามเนี่ยเป็น location ในการจัดประชุมครั้งแรก ระหว่างทรัมป์กับปูตินครับ โอ้โหนี่ถ้าเขาเขาจัดได้นี่นะ
โอ้โห ถ้าได้นี่โอ้โห
โอ้มันเท่มากเลยมันคือ
ยิ่งใหญ่มาก
มันคือ combination ของของ ของทั้งสองฝั่งอ่ะ
อืม
อืม
อื้อหือ
หมูมามาแบบ think tank มาเป็นซีรีส์คิดเป็น set set แล้วสร้าง ecosystem
เขาเขาต้องการจะแสดงจุดยืนอะไรบนเวทีโลกเหรอครับทำไมเขาถึงทำแบบโอ้โหพร้อมๆกันแล้วจริงๆแสดงว่าต้องคิดมานานแล้วถึงจะสามารถทำออกมาในช่วงนี้ได้ถูกไหมฮะ
แล้ว คืออันนี้ผมคิดว่ามันเป็น bamboo diplomacy นะ คือเขาสามารถเข้าได้กับทุกฝั่ง ใช่ไหมปีที่แล้วไปคนที่มาคนแรกคือสีจิ้นผิงคนที่สองมาคือ อ่าไบเดนใช่ไหมแล้วปูตินก็ตามมาผมถามว่าในโลกนี้มีใครสามารถทำอย่างเวียดนามได้ เพราะฉะนั้นพวกเขาก็จะโชว์ว่าเนี่ยเขาเนี่ยสามารถเป็นเพื่อนได้กับทุกโลก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพราะฉะนั้นเขาก็เนี่ยเหมาะสมถึงการลงทุนในเวียดนามมาลงทุนเวียดนามเนี่ยจะปลอดปัญหาหมด นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาเขาเล่นเขาเล่นเก่งมากเลยอ่ะ
อืมอืมครับ
อืม แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ที่
ซึ่งไม่ใช่แค่นี้ถูกไหมฮะ
ครับ
จะมีอ่าครับ
เมื่อกี้ที่ผมพูดเรื่อง infrastructure เนี่ยโอ้ยนอกจากโรงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใช่ไหมเขาอีกหน่อยเขาต้องใช้เงินอีกมหาศาลเลย เพราะอะไรว่า
อืม
ไอ้รถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ย North South เอ่อ High Speed Rail เนี่ยที่ต้องใช้เงิน เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญเนี่ย จะจะจะเริ่มสร้างภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะครับ แล้วเสร็จภายใน ห้า ปีเนี่ย ก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งต้องใช้เงิน เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญสองคืออะไร อ่าอันนี้จะเริ่มสร้างปีนี้ปีนี้ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเลยครับ อันนี้เร็วมากคือเขาต้องการ สร้าง รถไฟเชื่อมระหว่างจากเมืองเฉิงตูจากนั้นหนิง แล้วก็กวางเจาเนี่ยเข้ามาที่ไหฟ่องสามสายเข้ามา ซึ่งตัวนี้ถ้าสร้างเสร็จนะโอ้ไหฟ่องจะเป็นจะเป็นตัวในการเขาเรียกนะส่งสินค้าขึ้นจีนเลย น้ำมันสินค้าอะไร แต่ที่สำคัญคือจะช่วยสินค้าการเกษตรเวียดนามเนี่ยนะส่งไปไปจีนได้เร็วขึ้น ดูเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยการส่งออกทุเรียนเวียดนามเนี่ยแสนล้านนะ นี่ขนาดเพิ่งเปิดเปิดเปิดปีเดียวแสนล้านแล้วคุณ นะครับ แล้วนอกจากนั้นก็คือว่าเอ่อก็จะสร้างไอ้ expressway ก็ตามแผนนะครับ แล้วก็ double capacity เอ่อท่าเรือ สร้างเอ่อโรงไฟฟ้าใหม่ปีละหมื่นเมกะวัตต์ให้เป็นไปตามแผน คือทุกอย่างเนี่ยใช้เงินทั้งนั้นเลย นะครับ และอีกและอีกตัวหนึ่งที่ที่เมื่อกี้ลืมเล่าไปก็คือเรื่องที่ทำไมเขาต้องการ ลดข้าราชการเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอยู่ในแผนหนึ่งเขาบอกอะไรเขาต้องการให้คนที่อยู่ในภาคราชการนี่เป็นระดับหัวกะทิ เพราะที่ผ่านมานี่เงินเดือนของราชการเนี่ยมันไม่สูงห้าหกพันเริ่มต้นเงี้ย มันอยู่ในเวียดนามไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเขาต้องการคนเก่งมาทำงานในรัฐบาลเพราะฉะนั้นเขาต้องลดคนที่เขาเรียกอะไรนะ ที่ productivity น้อยออกไปก่อน แล้วเสร็จแล้วเขาเขามีแผนจะปรับเงินเดือนให้ข้าราชการเนี่ยปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกปีนะเพื่อสร้างให้คนเก่งๆมาอยู่ทำงานกับเขา
อ๋อ
โอ้ทุกอย่างมัน
อ๋อแล้วก็ให้ incentive
มันวางเป๊ะๆ
อืม
ใช่ใช่ครับ
อืม ก็จะคล้ายๆกับฝั่งของอ่าสิงคโปร์ใช่ไหมครับที่ข้าราชการหรือว่านักการเมืองต่างๆเขาจะให้เงินเดือนแบบสูงเลยให้แบบเต็มที่เลยคุณครูอะไรเงี้ยให้สูงเลยนะฮะ
ครับ อันนี้อันนี้ก็คงยังไม่ถึงสิงคโปร์อ่ะแต่เขาว่ามันมันน้อยเกินไปห้าหกพันเนี้ยมันก็มันก็ต้องปรับขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อเพื่อจะดึงคนเก่งเข้ามาทำงาน